คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ เนื้อหาในคลิปเป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทย เป็นการคำนวณและเก็บสถิติทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณี ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ มาพบกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ กับสูตรดับร้อยบนตลอดชีพนะครับ เรามาดูนะครับ ก็รบกวนไปกดในส่วนของปุ่มกดติดตามก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งนะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดการติดตามในสูตรของการคำนวณใดๆก็ตามนะครับ ที่เราลงให้นะครับ เรามาดูนะครับ ในส่วนของนี้จะเป็นสูตรในส่วนของ ดับหลักร้อยบนระยะยาวตลอดชีพนะครับ ที่เราดู นะครับ เราใช้ในการตัดเลขนะครับ ตรงสูตรนี้ผมแสดงให้เห็นตั้งแต่ปีหกสองนะครับ ตั้งแต่สิบหกกุมภาพันธ์หกสองนะครับ ที่ออก ศูนย์เจ็ดสี่ แปดสองสี่ ครับ สองตลอดห้าหกนะครับ เรามาดูกันนะครับ สาธิตให้ดูนะครับ เราใช้ในส่วนของหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งครับ บวกด้วยห้าคงที่ครับ สี่บวกห้า สี่บวกห้า คงที่ครับ เป็นเก้า ใส่เก้าใช่ไหมครับ เก้า ไม่ปรากฏในหลักร้อยบนเห็นไหมครับ เราเนาะไปตัดในหลักร้อยเห็นไหมครับ ถ้าสีเขียวคือถูกต้องครับ ไม่ปรากฏเลขเก้าในหลักร้อยเห็นไหมครับ อ่ะ พอเข้าใจแล้วนะ ไปมาดูครับ หนึ่งมีนาคม หนึ่งมีนาคมหกสองครับ คำนวณได้เลขห้าครับ ห้าไม่ปรากฏในหลักร้อยบนครับ สิบหกมีนาคมครับ เลขสามครับ คำนวณได้เลขสามครับ สามไม่ปรากฏในหลักร้อยครับ เป็นสีเขียว หนึ่งเมษายนครับ คำนวณได้เลขสองครับ หนึ่งเมษายนหกสอง คำนวณได้เลขสอง สองไม่ปรากฏในหลักร้อยบนครับ สิบหกเมษายนครับ คำนวณได้เลขหก หกไม่ปรากฏในหลักร้อยบนครับ เห็นไหมครับ หนึ่ง สองพฤษภาคมครับ สองพฤษภาคมหกสองครับ คำนวณได้เลขเก้าครับ เก้าไม่ปรากฏในหลักร้อยของรางวัลที่หนึ่งครับ สิบหกพฤษภาคมหกสองครับ คำนวณเลขหนึ่ง หนึ่งไม่ปรากฏในหลักร้อยบนครับ เห็นไหมครับ หนึ่งมิถุนายนหกสองครับ คำนวณเลขหก หกไม่ปรากฏในหลักร้อยบนเห็นไหมครับ ต่อมาครับ สิบหกมิถุนายนครับ คำนวณได้เลขศูนย์ ศูนย์ไม่ปรากฏในหลักร้อยบนครับ ต่อมาครับ หนึ่งกรกฎาคมหกสองครับ คำนวณเลขสอง สองไม่ปรากฏในหลักร้อยบนครับ เห็นไหมครับ สิบห้า กรกฎาคมครับคำนวณเลขศูนย์นะครับหลุดเป็นงวดแรกนะครับ รู้สึกจะเป็นมันมันหลุดแค่สองงวดนะแต่เราดูกันนะครับ สองไม่ปรากฏในหลักร้อยบนครับต่อมาครับสิบห้ากรกฎาคมครับคำนวณเลขศูนย์ ศูนย์หลุดครับในงวดนี้ที่ออกศูนย์ศูนย์หก นะครับ ต่อมาครับหนึ่งสิงหาคมครับคำนวณเลขหนึ่ง หนึ่งไม่ปรากฏในหลักร้อยบนครับ สิบหกสิงหาคมครับคำนวณเลขหนึ่ง หนึ่งไม่ปรากฏในหลักร้อยบนครับ หนึ่งกันยายนครับหกสองคำนวณได้เลขสองเราดูนะครับเลขสอง สองไม่ปรากฏในหลักร้อยบนครับ สิบหกกันยายนหกสองครับคำนวณได้เลขสาม สามไม่ปรากฏในหลักร้อยบนครับ สิบหนึ่งตุลาคมครับหกสองคำนวณเลขสอง ไม่ปรากฏในหลักร้อยบนครับ สิบหกตุลาคมหกสองครับคำนวณเลขเก้า เก้าไม่ปรากฏในหลักร้อยบนครับ หนึ่งพฤศจิกายนหกสองครับคำนวณได้เลขศูนย์ ศูนย์ไม่ปรากฏในหลักร้อยบนจริงครับ สิบหกพฤษภาคมหกสองครับคำนวณเลขแปด แปดไม่ปรากฏในหลักร้อยบนครับ หนึ่งธันวาคมหกสองครับคำนวณเลขเจ็ด เจ็ดไม่ปรากฏในหลักร้อยบนนะครับ สามสิบธันวาคมหกสองคำนวณได้เลขหก หกไม่ปรากฏในหลักร้อยบนครับ สิบเจ็ดมกราคมหกสามครับขึ้นปีหกสามแล้วนะครับ คำนวณเลขเก้าครับเก้าไม่ปรากฏในหลักร้อยบนจริงครับ หนึ่งกุมภาพันธ์หกสองครับคำนวณได้เลขสอง สองไม่ปรากฏในหลักร้อยบนจริงครับ สิบหกพฤสิบหกกุมภาพันธ์หกสามครับอ่าตัวทีเป็นปีหกสามนะติดปากจากปีหกสองเมื่อกี้นี้ สิบหกกุมภาพันธ์หกสามครับคำนวณเลขแปด แปดไม่ปรากฏในหลักร้อยบนจริงครับ หนึ่งมีนาคมหกสามครับคำนวณเลขหนึ่งเลขสาม สามไม่ปรากฏในหลักร้อยบนจริงครับ สิบหกพฤษภาสิบหกมีนาคมหกสามคำนวณเลขหนึ่ง หนึ่งไม่ปรากฏในหลักร้อยบนจริงครับ สิบหกพฤษภาคมหกสามครับคำนวณเลขศูนย์เลขศูนย์นะครับ มาดูกันนะครับ เลขศูนย์ไม่ปรากฏในหลักร้อยบนจริงนะครับ ต่อมาครับสิบหกมิถุนายนครับ สิบหกมิถุนายนนะครับหกสาม นะครับหลักร้อยอาหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งครับบวกด้วยห้าครับเจ็ดบวกห้าเป็นสิบสองใส่สอง สองหลุดครับเป็นงวดที่สองครับ นะครับเราดูนะครับ อ่ะมันหลุดเป็นงวดที่สองใช่ไหมครับอ่ะหลุดไปช่างช่างปล่อยมันปล่อยมันนะครับต่อมาครับหนึ่งหนึ่ง หนึ่งกรกฎาคมนะครับเรามาดูต่อ นะครับที่ออกสามสี่เจ็ดสองห้าแปดสองตัวล่างออกแปดสามใช่ไหมครับผมกันต่อ หลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งครับคือแปด แปดบวกห้าเป็นเท่าไหร่แปดเก้าสี่สิบเอ็ดสิบสอง สิบสาม ได้สิบสามใช่ไหมสิบสามใส่สามนะครับ เป็นการตรวจเช็คเป็นในตัวนะครับ สิบสามใส่สามใช่ไหมครับสามไม่ปรากฏในหลักร้อยบนเห็นไหมครับ ต่อมาครับสิบหกกรกฎาคมครับ ที่ออกแปดเจ็ดสาม สองแปดหก สองตัวล่างออกห้าสามใช่ไหมครับ เรานำในส่วนของหลักร้อยเราอาหลักหน่วยร้อยที่หนึ่งใช่ไหมครับคือเลขหก คือเลขหกใช่ไหมครับหก หกบวกด้วยห้าคงที่ครับ หกบวกด้วยห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เป็นสิบเอ็ดใช่ไหมครับสิบเอ็ดก็ใส่เลขหนึ่ง นะครับเลขหนึ่งถูกต้องไหมครับแล้วก็นำไปตัดในหลักร้อยในงวดถัดมา หนึ่งสิงหาคมครับหกสามออกห้าหกเก้าสามเก้าหนึ่ง ห้าเก้าสามหนึ่งสองตัวล่างเก้าสองครับเลขหนึ่ง ไม่ปรากฏครับในหลักร้อยจริง นะครับ ต่อมาเรามาดูนะครับหนึ่งสิงหาคม หนึ่งสิงหาคมหกสามครับ ออกห้าหกเก้าสามเก้าหนึ่งสองตัวล่างเก้าสองครับ นำในส่วนของหลักหน่วยในวันที่หนึ่งครับ คือเลขหนึ่ง หนึ่ง บวกด้วยห้าคงที่ครับเป็น ห้า หนึ่งบวกห้าเป็นหกใส่หก นะครับหกนะเรามาดูครับ สิบหกสิงหาคมครับ ออก เก้าสี่ห้าแปดหนึ่งหนึ่งสองตัวล่างออกแปดแปดใช่ไหมครับ เลขหกครับเราตัดในหลักร้อยเท่านั้นนะเลขหกไม่พบในหลักในหลักร้อยใช่ไหมครับเห็นไหมครับ อ่า ค่อยดูไปครับ คำนวณต่อครับ สิบหกสิงหาคมออกเก้าสี่ห้าแปดหนึ่งหนึ่งครับสองตัวล่างออกแปดแปด นะครับเรานำในส่วนของหลักหน่วยร้อยที่หนึ่งครับคือเลขหนึ่ง บวกด้วยห้า หนึ่งบวกห้าเป็นเท่าไหร่เอ่ย เป็นหกเหมือนเดิมใช่ไหม อ่าเลขหกได้เลขหก อ่าเรามาดูนะครับ หนึ่งกันยายนครับหกสองหกสามคำนวณอ่า ออกเก้าเก้าเก้า เก้าเก้าเจ็ด สองตัวล่างออกเก้าแปดครับ เลขหกครับไม่พบในหลักร้อยเห็นไหมครับ อ่าจริงนะครับเห็นไหมครับเลขหกไม่พบในหลักร้อยจริง นะครับต่อมาคำนวณต่อครับ เก้าเก้าเก้า เก้าเก้าเจ็ดครับสองตัวล่างออกเก้าแปด เรานำในส่วนของหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งครับคือเจ็ด เจ็ดบวกห้าเท่าไหร่เจ็ดแปดเก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม เอ่อสิบสองตีเจ็ดบวกห้าเป็นสิบสองอ่าสิบสอง ใส่สองเห็นไหมครับสอง มาดูสิบหกกันยายนออกอะไรออกออกสองสี่สี่ศูนย์แปดสาม สองตัวล่างออก ห้าเจ็ด นะครับ เห็นไหมครับเลขสอง ไม่พบในหลักร้อยจริง นะครับ ต่อมาครับเราก็ต้องมาดูต่อนะครับ สิบหกกันยายนครับ ออกสองสี่สี่ศูนย์แปดสามสองตัวล่างห้าสามห้าเจ็ดนะครับ หลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งคือเลขสาม สามบวกในห้าของที่สามสี่ห้าหกเจ็ด แปดได้แปดใช่ไหมครับ แปด ก็ใส่ แปดลงไปเลย เห็นไหมครับ ก็จะได้ดับเลขแปดในหลักร้อยนะครับ เราดูสถิติย้อนหลังกันบ้าง นะครับ ตั้งแต่ปีหกสองเห็นไหมครับ ที่เป็นสีเขียว สีเขียวนี่คือไม่หลุดนะครับ สีชมพูคือหลุด นะครับ เห็นไหมครับ สีเขียวตลอด ไหมครับ มีหลุดหนึ่งงวดนะ หลุดหนึ่งงวด หลุด หลุดก็คือหลุดนะครับ เราตรงไปตรงมาครับ มันเป็นสูตร ว่าเป็นสูตรระยะยาว เราไปใช้กับระยะสั้นนะครับ ไปดูประกอบกัน เห็นไหมครับ เพราะว่าระยะสั้นรู้สึกผมจะลงไปหมดแล้วนะ แต่บางอัน บางอันยังไม่ได้ลงให้ นะครับ เห็นไหมครับ สีเขียว เห็นไหมครับ มาดูภาพรวม เมื่อกี้หลุดหนึ่งอันใช่ไหม เห็นไหมครับ ในช่วงระยะเวลาสองปีมันหลุดไปหนึ่งอัน นะฮะ อันนี้หลุด หลุดอันที่สองนะครับ ที่เหลือก็ยังไม่หลุดเลย พอตัดไปหลักร้อย อันนี้มันได้เลขแปดเห็นไหม อืม นะครับ กดติดตามนะครับ ก็จะเห็นในครบในทุกสูตรของการคำนวณเลยนะครับ จะได้ไม่พลาดกันการติดตามนะครับ การคำนวณนะ ก็ฝากกด subscribe ไลค์แชร์ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ จะได้มีกำลังใจที่ดีในการค้นคว้า คว้าเงินล้านด้วยกันนะครับ ครับ สวัสดีครับ